บอกว่าหมดวิธีการจะรักษาแล้วล่ะนะครับ หมดวิธีจะรักษาแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเราก็สงสารนะครับ เราเห็นน้ำตาแล้วเห็นความต้องการอยากจะอยู่รอดนะครับ ก็ได้มาปรึกษากับทีมงานนะครับ คุณทิพย์ก็ถือว่าได้เอาผลิตภัณฑ์ของเราไปดื่มไปใช้ประมาณสักสองสามชุดแล้วล่ะนะครับ ก็ท่านก็รู้สึกว่าดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่ต้องมาแล้วล่ะนะครับ ให้อยู่บ้านนะครับ หมดการรักษาแล้วล่ะ อยู่ได้ประมาณสัก 1 เดือนนะครับ ตอนนี้แกก็รู้สึกว่าแกมีกำลังใจนะครับ แล้วก็ผิวพรรณผ่องใส เป็นมะเร็งปอดนะทุกท่านนะครับ ถามว่ามะเร็งตรงเนี้ยนะครับ มันอันตรายไหม อันตรายครับ แต่วันนี้นะครับ คนที่เป็นมะเร็งปอดนะครับ สำหรับพี่ตาคนนี้เราก็ประทับใจอย่างมาก เสาร์นี้ เสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะได้เจอแก เพราะว่าจะได้สัมภาษณ์แล้วก็จะได้แบ่งปันเรื่องราวของคนที่เป็นมะเร็งปอดนะครับ ทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าดีใจกับพี่ตาอย่างมากๆเลย เพราะว่าท่านบอกว่าลูกสาวของท่านน่ะจะนะครับ เรียนจบอีก 1 ปี ขอทำงานให้ลูกเรียนให้จบสัก 1 ปี แต่วันนี้ดูแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก 20 ปีได้นะครับสำหรับพี่ตานะครับ เพราะว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะครับ แต่ว่าผมมองแล้วว่าทุกคนถ้าเกิดว่ากำลังใจดี
กำลังใจดี อารมณ์ดี พักผ่อนให้เต็มที่ ทานอาหารที่มีประโยชน์ เจ็บป่วย ควรปรึกษาแพทย์